มันดูมีอะไรเนาะแบบน้อยแต่มากเรียบแต่โก้ high fashion นี่แหละคือ Quinn เออ ปึ๊บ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 อ่า สวยอยู่ หรืออันนี้อันนี้เป็นแบบ จะบอกว่าตะเบงมานก็ไม่ใช่ เขาเรียกว่ายังไง ฮัลโหลทุกคนอยู่กับมีสไตล์วันนี้นะคะ ต้องบอกว่าแอบเที่ยวฟิตมาวันนี้แต่งตัวทำงานมาเลย แต่ว่าจะมาเปลี่ยนลุคให้ดูแบบเก๋ไก๋มีสไตล์มากขึ้นที่ Quinn นั่นเองค่ะ เพราะว่าเรามีนัดที่จะไปดูคอนเสิร์ตเทศกาลดนตรีแบบฉ่ำนั่นเอง เดี๋ยววันนี้ต้องมาเปลี่ยนลุคกันสักหน่อย เพราะว่าลุคนี้ไม่น่าได้นะ เต้นนิดนึงก็คือติดละ เดี๋ยวไปดูดีกว่าอ่า New Arrival นะคะ เฮ้ย แต่กระเป๋าก็ไม่มี เดี๋ยวขออนุญาต จริงๆ ใบนี้ก็โดนแล้วนะ ฝากไว้ก่อนเลยได้ไหม เข้ามาก็คือโดนเลย เพราะว่าแบรนด์เนี้ยทุกคนนอกจากเขาจะมีแบบความเก๋ความมีสไตล์แล้วเนี่ยเขายังเน้นในด้านของแบบว่า mix and match สามารถนำไปได้เข้ากับทุกลุคเลย ต้องบอกว่าสำหรับใครที่เป็นมือใหม่ด้านแฟชั่นอะที่นี่เขาก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าคัดมาให้แล้วสามารถเลือกได้แบบไม่ยากค่ะ เฮ้ย เธอ อันนี้ก็ดี อันนี้ก็โดน แต่ถ้าความเป็นแบบว่าไปดูคอนเสิร์ตเราต้องสะบัด ถึงสามช่าเราก็ต้องสะบัดอยู่ดี อันนี้ก็น่าจะโดนเหมือนกัน งั้นฝากฝากไว้เลยทั้งคู่ อุ๊ย อันนี้ก็เท่นะเนี่ย เป็นแบบว่าดูคอนเสิร์ตได้ feel แบบไปเขาใหญ่ไหมหรือยังไง เออสะบัดได้พริ้วไหวได้ จริงๆ อยากเปลี่ยนชุดแล้วนะ ตอนนี้พอรู้สึกว่าชุดนี้คือแบบ เฮ้ย ไม่มีสไตล์เลยอะ ไม่เข้ากับ Quinn เลย เฮ้ย อันนี้ก็น่ารัก ดูดิ เป็นแบบ
Wow.
มีสร้อยมีเอย เธอมันดูแบบว่า มันดูมีอะไรเนาะแบบน้อยแต่มากเรียบแต่โก้ high fashion นี่แหละคือ Quinn เออ ต่อมาต่อมา อุ๊ย ต่อไปนี้เราจะต้องมีสไตล์มากขึ้นนะทุกคน นี่นี่ชุดนี้เลย เพราะว่ามันโดนใจ ได้ไหมได้ไหมชุดนี้ ไปว่ายน้ำได้ แต่ไปดูคอนเสิร์ตไม่ได้ มันอาจจะจริง ๆ คือได้แล้วแต่เรา แล้วแต่ความมั่นใจของแต่ละคน แต่ว่าเราเองอาจจะยังไม่ <laughs> พักก่อน เออ เดี๋ยวขอดูปุ๊บ หรือจะเป็น feel คุณหนูคุณนายไปเลยไหม ซูเปอร์ วี ไอ พี อุ้ยอุ้ยมันได้นะแม่ คือดูแบบปึ๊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 บอ่า สวยอยู่ สวยเลยแหละ ไม่ใช่สวยอยู่ แล้วถ้ายิ่งอยู่บนตัวเรา อ่า จะสวยขึ้น จริง ๆ เนี่ย เมื่อกี้อาจจะแรงไป ถ้าเป็นตัวนี้อาจจะดีขึ้น หรือว่าจะสามารถใส่อันนี้ข้างใน และอันนี้ข้างนอกคุม มันก็โอเค มันก็จะได้ดูแบบ อ่า เข้ากับคอนเซปต์ของเขา หรืออันนี้ อันนี้เป็นแบบ จะบอกว่าตะเบงมานก็ไม่ใช่ เขาเรียกว่ายังไง ก็คือมีการกระซิบมาว่าใยไหมใยไหม แต่ว่าอืมเฮ้ย นอกจากแขนกุดเขามีแขนนี้ด้วยค่ะแม่ นี่ คือเสร็จสรรพมาให้เรียบร้อยแบบนี้ ถูกต้องบอกแล้วว่าที่นี่คือแบบเขาเลือกมาให้แล้วสำหรับคนที่เป็นมือใหม่ในด้านแฟชั่นก็สามารถมาที่ Quinn ได้นะคะ โอเคโอเค ถ้าต้องหนึ่งชุดไปดูคอนเสิร์ต แล้วเราอาจจะต้องแบบนั่งกลางดินกินกลางทราย อันนี้ได้หนึ่งแล้วก็อันนี้ ได้ไหมได้ไหมแบบอันนี้อยู่ข้างใน อันนี้อยู่ข้างนอก
มีความกิ๊บเก๋
อ่ากิ๊บเก๋กิ๊บใจ โอเค อันนี้หนึ่งชุด แล้วก็กระเป๋านี้
อ่าเป็นไง
นี่ เฮ้ย ฉันว่าได้นะ เอาจริง เดี๋ยวไป complete look ให้คุณผู้ชมดูดีกว่าว่าจะเป็นยังไงอ่าชวิงเป็นยังไงกันบ้างคะ จากสาวออฟฟิศมาแบบว่า เฮ้ย เก๋ไก๋มากเพราะ Quinn นะ คนต้องบอกว่าแบรนด์นี้เนี่ยสำหรับมือใหม่ของแฟชั่นเนี่ยก็คือมาได้เลย เขามีให้เลือกแบบหลายลุคมากๆ นอกจากลุคซัมเมอร์เขาก็ยังมีลุคที่แบบว่าเก๋ๆ เท่ๆ อีกมากมายเลยนะคะ จริงๆ วันนี้เนี่ยก็อยากจะใส่ให้ดูกันแต่ว่าให้มาดูเองดีกว่า เพราะเดี๋ยวเราใส่ให้ดูหมดคุณผู้ชมก็ไม่มาเนาะ ก็ อี พี หน้ามีสไตล์เนี่ยจะพาไปไหน ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องคมชัดลึกของเราไว้ด้วยนะคะ ติดตามกันด้วยค่ะ บ๊ายบาย